ขอเสียงกรี๊ดจากสวรรค์ เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้ มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราทั้งคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรช่วยกันต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ ยังมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป เธอจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใด ไม่มีวันจะแปล ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจ ที่เธอคนเดียวจนตาย I love you too. สวัสดีทุกๆคนนะครับ เอาไหน หมดแรงหรือยังขอเสียงดังๆสักทีหน่อยแล้ว มันต้องอย่างนี้นะครับ แสดงว่า ทานข้าวกันมาเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม เพราะเสียงดังมากเลยนะครับผม หิวเหรอ มารับความรักจากสิงโต จะได้หายหิว <laughs> นะครับผมวันนี้นะครับก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วก็มาเยี่ยมเยือนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกๆคนนะครับวันนี้ชาวเชียงใหม่น่ารักแต๊ๆเจ้า วันนี้สิงโตยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับที่อยากจะมาร้องให้ทุกคนฟังนะครับต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ร้องแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากมีรักแบบ เดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
กระทันหัน
กระทันหันน่ะ